กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามหนึ่งเล่าความฝันกับแม่ติ๋วเนาะค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า ไปไล่งัวเนาะค่ะ ไปไล่งัวไล่ควายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ไปแล้วก็ไปเห็น งัวนี่ซุบอยู่กระเทหน้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปจับขาขึ้นมากะขาลนขาหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมขาหลุดออกขาหนึ่งเนาะค่ะ ความฝันของ คุณยายติ๋วสิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราไปติดตามรับชมรับฟังความฝัน ของแม่ติ๋วพร้อมๆกันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วเนาะค่ะ มาถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝันดีค่ะ
อือ
งวดเบิ่งหันของเพิ่นกะสากลับกะคือสิถือกันแน่อยู่เนาะ
ค่ะ วันนี้ฝันจังไดค่ะ
งวดนี้เพิ่นฝันแนวใดกะเล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังแน่แม่ติ๋วค่ะ
หัวนี่ฝันเด้อ ยายฝันว่าไปเลี้ยงควายเสียอัน
ค่ะ
หมู่หนึ่งนั้นเป็นร้อยเป็นพัน อันหมู่หนึ่งนั้นสองโต เฮาอีอมหลานเฮือนน่ะลูกอ้ายอีน้อยไปสามคนงัวควายสองโต
ค่ะค่ะ ค่ะ
บานไล่ไปไล่ไปไล่ไป ตีไปตีมา คอยไปไล่ไปหาหอดเพิ่นกลุ่มเพิ่นหลายๆบอกเพิ่นไล่ไปไล่ไปมันก็ไปหมกจุกผูกอยู่คือกระแทงสิเนาะ
อืม
ค่ะ
มันก็หมกขาสองหนามันก็ส้นกระแทงสิ
คือจังนุบไว้นี่บ่
อืม
เออขาสองหลังก็เหยียดไปทางหลัง สองขาเห็นอยู่สินะหัวมันก็ส้นกระแทกอยู่
ค่ะ
หลานก็เลยว่า ควายไม่มานได้อ้าเพิ่นว่า ยายก็ตีตีจะได้มันก็บ่ลุกตีจะได้ก็บ่ลุกควายไม่มานได้เพิ่นว่า เบิ่ง อาสิจับเบิ่งขามันยายว่าจับขางะขึ้น
ค่ะ
หลุดออกขาหนึ่งขาหลังมันหลุดออก
อ๋ออ๋อขาหลุด
บานนี้มันบ่มานดอกสิเบิ่งนมมันว่าคันควายไม่มานมันนมไข่ยายว่า
ค่ะ
ขามันหลุดออกมันก็สิมันตายละต้มนั่นต้มมันหล่มลงนั่นก็ยังตัวหนึงบาดควายสองตัว
ค่ะ
ไปสามคนบาด
อืม
ยายสิตีเลขเด้อสามสี่ศูนย์ยายตีเลขให้
ค่ะ
มัก
มักพร้อม
ไปสามคนเนาะ
เออคันแม่นมันขึ้นก็สิหาศูนย์
ค่ะ แต่ว่าแต่เก่านี่คือคุณยายฝันนี่สิถึงแต้มหนึ่งเนาะ
บาทนี้บ่พอข้าวอีก แจ๋วนนเกษตรทวังหิวแนวมากินเป็นละตุ้งจัดสิถุงกะลีมาหิวสองเบื้องเต็มได้เว้ย
เอามาให้กิน
ค่ะ
มาปงไว้ในเฮือนเฮาคนหลายหลายในเฮือนเฮาแต่จักเพิ่นมาหยัง
โอ้
มันก็มาวางไว้เฮา
ค่ะ
เฮาก็แจกหมู่นำหูตัวแม่แวงแจกให้หมู่น่ะโอ้ยเขาเป็นหยังเอ้ยอีพอไม่ที่พูด
ค่ะ
ค่ะ
แม่แวงมันก็เก็บเอาเก็บเอาแตะนั้นมาจัดสิถุงมาเป็นถุงเป็นถุงหิวมาสองมื้อยังว่าเอามาปงให้เฮา
เอามากินนำกันบ่ล่ะค่ะ
เพิ่นเอามาปงไว้เพิ่นก็หนีอีแจวน่ะ
โอ้เพิ่นเอามาให้เนาะ
ซ้ำว่าเอามาให้
อืมแต่ว่าคนอันมานั่นมาหลายอยู่ในตลาดนี่จักมางานหยัง
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ฮู้
บ้านเลขที่คุณยายบ้านเลขที่เท่าใดคะ
นั่นเด้
หนึ่งสองสามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะหนึ่งสองสาม
แต่ว่าในความฝันนั้นฝันว่าได้ไปเลี้ยงควาย
อืม
ควายสองตัว ควายสองตัวไปผู้หญิงสามคน
เออแม่บักเอ็มกับหลานลูกอ้ายน่ะอีน้อยน่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงก็นำ
กะยาย
ผู้หญิงก็นำสี่เนาะ
ลูก ลูกอ้ายซื้อซื้อบ้านน้อยเป็นเล็กหน่อยคือผู้ใหญ่
เว้ยมันก็ได้ลูกสองเมียอาทอนนั่น
อืม ค่ะ
ควายนี่
หูบ่อาทอน
ปกติคุณยายเคยฝัน ฝันเห็นควายบ่คะ
บ่บ่
ควายแต่ว่าส่วนมากควายสิเป็นสี่เนาะ
ค่ะ
สิเป็นสี่
เป็นสีอยู่แล้วพันเห็น
ค่ะ
สี่บาดนี้
สร้างเป็นสี
ควายสองสิบ่สี่สองบ่คุณยาย
เออในระหว่างนี้แล้วมันก็ตายเด้หนูมันตายเด้
ควายตาย
เออ
ตายก็เอาศูนย์เขาเนาะ
เออ
ศูนย์สี่สอง
แม่น
เพราะว่าผู้หญิงก็นำสี่ สี่สองสี่สามก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผู้หญิงสามคนควายสองตัว
ว่ามันเหยียดขาทางหลังยายก็เบิ่งจับขามันงาออกบาดงาออกมันหลุดบาดขาขาหลังมันหลุดอันนึง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หลานเพราะมันม่านได้อ่าพุ่นน่ะเบิ่งกูสิเบิ่งคือควายม่านมันสิเบิ่งนมมันตัวผดว่า
ค่ะ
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 บ่ม่านดอกตัวว่าไว้ไรต้นนี้หนีไปหาเพิ่นบอกเจ้าของเพิ่นว่าซั่น
อืม ค่ะ แต่ว่าข้วยโตดึงขารุดนั่นตาย
ก็อยู่ในหันแล้วล่ะนอนอยู่หันติล่ะนอน
ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่ตายแม่นบ่
นอนเอาหลังขึ้นอยู่ บ่ตัวหนึ่งบ่ตายตัวหนึ่งมันตาย
อ๋อค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะ คุณยายนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าก็แปลช่วยกันเอาเนาะท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันแบบนี้แปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม เออ
ก็ผู้หญิงนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่เบิดทุกคนเนาะคุณยายเนาะ
เออ
เป็นคนรู้จักนี่ล่ะ
ยังอยู่
หลังจากที่ไปเลี้ยงควายมานี่ก็มีคนนี่เอาของมาไว้บ้าน
เออ
ของกินของอยากนี่ล่ะ ได้กินบ่คุณยาย
ผู้ใหญ่มองแตะมวนนอกให้คนเลือกเอาเลือกเอา
ค่ะ
กินอยู่อันใดใหญ่มากกะยิบซิมอยู่
ค่ะ
อืม ก็ได้กินอยู่เนาะ
แต่ว่ามวนหลายเขาเอาของมาให้คนก็เต็มเฮือน
เออ ห้วยหิวมาท้องเบื่องนะเว้ยมาโป่งไหว
ค่ะ
ปงก็มาปลงไว้หน้าบ้านนี่ล่ะบ่คะคุณยาย
กลางเฮือนได้ล่ะ
โอ้
หลายหลายจนปันหมู่ไป
ไว้ในเรือนเลย
ห้วย
กินอีก
ให้หมู่เอาเพิ่นอยากได้ตัวใดเพิ่นเลือกเอามันถือใจเพิ่นอีแจ้วนี่นะลูกเพิ่นจะสมหมายมันทำงานอบตนี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ลูกเฮาเลี้ยงลูกให้มันใหญ่สองคน
ค่ะ
บ่เคยฝันเกี่ยวมันจักเทื่อ
รู้อายุเพิ่นบ่คุณยาย
บ่
บ่รู้
อีแจ๋วตัวเห็นบ่ว่าอีแจ๋ว มันจักปีประมาณ
ก็บ่รู้อายุที่แน่ชัดเนาะค่ะเนาะ
ก็ไปทำงานนำกันกับลูกม่อนตัว
ค่ะ บ่ บ่เป็นหยังค่ะคุณยาย ก็เอาตามที่ตัวเลขที่คุณยายนี่ล่ะ แต่ว่าคุณยายมักนั่นคือมักสามสี่ศูนย์
มากเลยตื่นตื่นขึ้นมาอู้ติดใจเลยว่ะจื้อไว้เลยอย่ามันหลง
สามสี่ศูนย์นี่บ่
ค่ะ
เออ
คือแปลเองตีเองคือสามสี่ศูนย์นี่ตื่นขึ้นมาก็แปลก็ตีเอาเองเลย
เออ คือตัวเอง
ค่ะ
ว่า
ก็ก็บ่แน่เนาะ
ว่าไปสามคน
ค่ะ
แนวควายตายนู่นก็เป็นศูนย์ตัว
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขาหลังมันหลุดออกเต็มสิบายจังได
ก็ขาหนึ่งเนาะก็เหลือสามก็
ก็เหลือสามขา
เข้าคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะ ก็กันหนึ่งไว้นำแหน่เนาะ สามสี่หนึ่งจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตายตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง
อืม แม่น
อาจสิหลุดมาตัวยังก็กันกันไว้เนาะคุณยายเนาะ
ขามันหลุดออกเนาะ
ค่ะขาก็เอา
ค่ะ
ค่ะ
หลุดออกขาหนึ่ง
เหลือสามขาเลยแบบนี้ ค่ะ
ขาหลังหลุดออก
ค่ะ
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 ก็กันไว้สามสี่หนึ่งเนาะคุณยายเนาะ เพื่อหลุดมาใส่เนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าหลุด หลุดตัวหนึ่งก็บ่แน่ ก็เอากันกันไว้เนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิจับได้ละ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันได้จังซี่
ค่ะ
แต่ซอยกันเนาะ
เออ
ค่ะ ค่ะ แนวทางความฝันของคุณป่า
ไปเอาเลย
มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่หมดไปเอาเลยแม่อีแจ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณยายกันหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะ
ค่ะ
แม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะงัวเพิ่นกะไปซุบอยู่กับแท่หน้าเนาะค่ะ เพิ่นกะตายเนาะค่ะ เพิ่นกะไปจับขาขึ้นมากะดุดออกขาหนึ่งเนาะค่ะกะเหลืออยู่สามขาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นกะสามสี่ศูนย์ค่ะ ศูนย์สองสี่ห้าศูนย์สี่สองสี่สาม สามสี่หนึ่งเพิ่นกันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ